เฮ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย
จะ 4 โมงละ
ครูมาสายจังวะ แม่งรอนานแล้ว
ขาสั้นมั้ง
เฮ้ย ติดบูลลี่นะเนี่ย แต่ก็จริงนะ
เฮ้ยมึง ไม่ได้ข่าวว่าเด็กใหม่อ่ะ มันได้ทุนมาเรียนนะเว้ย
จริงปะ
ไอ้เหี้ย ใช่มันปะวะ เนี่ย
คนนี้แน่เลยอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้สวยเท่าไหร่
แต่งตัวโคตรเชยอ่ะ
ไม่เข้ากับที่นี่เลย
มึงเห็นตอนมันเดินเข้ามาปะ แม่งใครอยากรู้จักมันวะ เข้ามาแม่งทักทายเลยไอ้เหี้ย
จริง
ไม่ดูสภาพตัวเอง
ไม่ได้อยากมีเพื่อนนะคะ บ้านก็จน ได้ทุนมาเรียนได้ยังไง
จริงปะ มึงดูพวกเราดิ ลูกท่านทักษิณเลยนะเว้ย
จริง ขนาดเสื้อผ้ายังไม่เข้าพวกเราเลย
จริง
ใช่ แต่งหน้าก็น้อย กิ๊บก็เท่าฝาบ้าน ตัวก็ใหญ่
เนาะ
เนี่ย เข้าข่ายบูลลี่อีกแล้วนะพวกมึงอ่ะ
ไม่ได้บูลลี่ มันคือความจริง
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้มีคนนั่งไหม
ไม่มี
งั้นเราขอนั่งเลย
นั่งเลย
เราชื่อหยกนะ แล้วเธอชื่ออะไร
เราชื่อนิว ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน แล้วทำไมเธอได้มาเรียนที่นี่ล่ะ
เราได้ทุนมาเรียนน่ะ แล้วแม่เราก็อยากให้เรียนที่นี่ด้วย
อ๋อ อันนี้ซื้อน้ำมาเผื่อ
โอ้ย น่ากินมากเลยอ่ะ ซื้อจากร้านไหน
ร้านที่เรากินประจำ
อืม อร่อยมากเลย
เฮ้ย นี่หยก แกเล่นกับเด็กทุนเหรอวะ
เออ บ้านออกจะฐานะดี ทำไมต้องเล่นกับคนแบบนั้นด้วย
นั่นดิ ทำไมไม่มาเล่นกับพวกเราอ่ะ
นี่มันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ สภาพพวกเธอสี่คนอะ ก็ไม่ต่างจากคนอื่นเลย
อ้าว หรือว่าไม่จริงอ่ะ ฐานะพวกเราอ่ะ ก็เหมือนกัน แล้วดูเด็กนี่ดิ เด็กทุน ได้ทุนมาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันก็ไม่ควรไปบูลลี่คนอื่นไหม
เออ ถ้าจะเล่นกับมันก็เล่นไปเลย ไปพวกเรา เชื่อ
เขาจะไปต่างประเทศนะ ไปดูย่า ย่าป่วย
อ้าวเหรอ แล้วเราต้องคิดถึงหยกมากแน่ๆ เลย
กลับมาเดี๋ยวเขาไปจูงมือเลี้ยงเอง
จริงเหรอ
จริง
พวกมึงงานที่ทำอะไรกันวะ
นั่นดิ กูทำไม่เป็น
ไม่เป็น ไม่ได้ฟังครู
เพื่อนในห้องก็ไม่มีใครมาเลยสักคน มันยิ่งโง่อยู่จะลอกใคร
เออ อีโบอีนุ่นก็บอกว่าจะมา มันจะมาเมื่อไหร่วะ
เราต้องหาคนลอกแล้วแหละ
เฮ้ย นั่นไง ไอ้หน้าเทาอะ
รู้จักแต่ปักโบใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ย เลิกงานแล้วนะ
งานดีซะด้วยสิ
เอามา
ไม่
เอามา เอามา
งานแค่นี้ขอลอกหน่อยไม่ได้หรือไง
เออ
เออ จริง กว่าอาจารย์จะปล่อย
จริง
โอ๊ย ร้อนก็ร้อน กว่าจะปล่อยได้แต่ละทีนานชั่วโมง
นั่นใช่เด็กทุนปะ
เออ ใช่ว่ะ กูว่ามีอะไรสนุกสนุกให้พวกมึงทำแล้วว่ะ ไปดิ
โอ๊ย ทำอะไรเนี่ย เปียกหมดแล้ว
จะไปไหน
โอ๊ย มึงจะทำอะไรเนี่ย
จะไปไหน
มานี่ อีนิว มึงไม่เหมาะกับที่นี่
กูทำอะไรให้พวกมึง กูขอโทษ
มึงไม่ได้ทำอะไร พวกกูแค่ไม่ชอบหน้ามึง
ใช่
อีจน มึงออกไปเดี๋ยวนี้
พวกกูไม่ชอบ มึงทำให้ที่นี่ดูตกต่ำ
เออ มึงไม่ได้ทำอะไร พวกกูแค่ไม่ชอบหน้ามึง
ใช่
อีจน มึงออกไปเดี๋ยวนี้
นิว อยู่เปล่า
พวกหนูมา
สาแก่ใจพวกแกแล้วใช่ปะ
เราขอโทษ
ใช้คำว่าขอโทษเหรอ
พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริง
แล้วทำให้เพื่อนตายอ่ะ
ๆ พวกเราไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พวกเราไม่ได้ตั้งใจ
แล้วถ้านิวมันทำแบบนี้ แล้วมันขอโทษ พวกเธอจะรับได้ไหมล่ะ
พวกเราขอโทษ พวกเราไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
สุดท้ายแล้ว ละครคุณธรรมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คำพูดของเรา เราอาจจะคิดว่าเล่น แต่สำหรับคนอื่นที่โดน เขาอาจจะไม่เล่นกับเรา เขาอาจจะเก็บไปคิดจนคิดสั้น การบูลลี่คนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ
ร้อนแดดไหมไม่รู้แต่ไม่ได้ทากันแดด
ได้เลยเนี่ย สวยเลย
ไปต่อไปนิวเดิน
อะไรบอก
จะไปไหน มึงจะไปไหน
โอ๊ย พวกเธอทำอะไรเนี่ย
จะไปไหน
โอเค ต่อไปจะเป็นวิดีโอตอนตาย
20 ครับ
เอาใหม่ได้ไหม เมื่อกี้เดินชน
แต่งตัวโคตรเชยอ่ะ
ก็งั้นๆ น่ะ
หนึ่ง สอง
เอามา เอา
งานแค่นี้ขอยืมบ้างหน่อยไม่ได้ไง
น่า น่า
โอ๊ย
เอ้ย
ขอโทษ กูขอโทษ
What the fucker?
เยี่ยว กูไม่ให้มึงเป็นแล้วนะ โอ้ย
เอ้า ไอ้พวกไม่ดี มายืนด้วยกันดิ
ไป พูดไม่ดีอ่ะ พูดไม่ดีอ่ะ พูดไม่ดี
ไม่ดี ยืน ยืน รอเดินไปข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม
มึงไม่เหมาะกับที่นี่
มือมึงกำหัวกูอยู่ดิ